สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะครับเราอยู่กับ Honda Motocompo EP ที่ 2 แล้วนะครับ กับรถที่เพิ่งได้มาคันนี้เราก็จะต้องนำไป Restoration นำไปฟื้นฟูสภาพกันใหม่ เนื่องจากเป็นรถปี 1981 นะครับ ซึ่งอายุอานามตอนนี้ก็ประมาณ 40 กว่าปีแล้ว เมื่อตอนสมัยที่คันนี้ออกมานะครับ ทางโรงงานออกแบบให้ Motocompo เป็น Pocket Bike นะครับ สามารถพกพาใส่ท้ายรถเก๋งไปขับเล่นได้ทุกที่เลยนะครับ แต่ก็มีอยู่อีกหนึ่งปัญหานะครับ คือ Motocompo เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ และก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ เมื่อเราพกพาไปขับตามต่างจังหวัด มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นรบกวนห้องโดยสารนะครับของรถเก๋ง ดังนั้นผมจึงมี Project ที่จะ Restoration คันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนเลย แต่เราจะไม่ดัดแปลงตัวรถนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคตเราอยากกลับมาใส่เครื่องยนต์เดิมแบบ original เราก็สามารถยกกลับมาใส่เสียบปลั๊กได้เลย อันนี้จะเป็น Project ที่ผมกำลังจะทำกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ตอนนี้งานของผมนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คืองาน Restoration แล้วก็งานดัดแปลงระบบรถให้เป็น EV ตอนนี้นะครับรถเรารื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมส่งไปยิงทรายนะครับ ในชุดโครง ชุดน็อตต่างๆ แล้วก็ตัวเฟรมหรือว่าชุดสีเราก็ส่งไปทำสีนะครับ ผมตัดสินใจว่าตัวเฟรมของผมเนี่ยจะเปลี่ยนสีใหม่เลยนะครับ เนื่องจากว่าสีเดิมสภาพไม่ดีแล้ว ผมลองขัดลอง รื้อฟื้นสีดูแล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นได้แล้ว เมื่อเราถอดทุกชิ้นส่วนออกมากองบนพื้นแล้วนะครับ เราจะวางแผนได้ง่ายนะครับ ว่าเราต้องเอาไปทำอะไรต่อ อย่างเช่นโครงรถคันนี้นะครับ ก็จะนำไปส่งให้ร้านยิงทรายพร้อมทำสี powder coat นะครับ หรือว่าส่วนอื่นๆที่เป็นสนิมแล้วอย่างเช่นท่อไอเสียหัวน็อตนะครับ ก็ส่งไปยิงทรายทีเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งขัดอยู่ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยียิงทรายก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรายแห้งหรือว่าทรายน้ำก็เลือกใช้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ ผมส่งไปทำถือว่าราคารับได้โอเคเลย เมื่อยิงทรายทำสีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาโครงรถกลับมา แล้วก็ทำคลิป EP ที่ 3 ให้เพื่อนๆดูกันต่อว่า ต้องทำอะไรกันต่อในการแปลงเป็นรถ EV นะครับ แล้วก็ประกอบยังไงชุดสายไฟนะครับ จะทำยังไงกับสายไฟเดิม หรือว่าจะทำสายไฟใหม่นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต เจอกันต่อไป EP ที่ 3 นะครับสำหรับ Motocompo ที่แปลงเป็นรถไฟฟ้านะครับ สวัสดีครับ